บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมพม.ตั้งศูนย์ช่วยเหลือคุณผู้ชมในกลุ่มเปราะบาง สี่พัน แห่งทั่วประเทศผ่านสังคมตำบลทั่วประเทศนะคะ เพื่อช่วยเหลือดูแลกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็กผู้สูงอายุเยาวชนนะคะ คนพิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆค่ะสำหรับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ตอนนี้ก็เร่งตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลทั่วประเทศกว่า สี่พัน แห่ง ช่วยเหลือดูแลกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุผู้พิการ แล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาส แล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคมด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ เพจของคุณกวางไตรสรีไตรสรณกุลค่ะ รองโฆษกรัฐบาลนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าตอนนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เร่งตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลทั่วประเทศแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วเสร็จกว่า สี่พัน แห่ง ซึ่งนางสาวแรมลุงนะคะ วรวัฒน์รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลในพื้นที่ทั่วประเทศเลย เพื่อเป็นศูนย์กลางบูรณาการให้ความช่วยเหลือความร่วมมือสำหรับการบริหาร หรือว่าการบริการสวัสดิการทางสังคม ให้กับกลุ่มเปราะบาง ให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัย ภายใต้การบริหารสังคมแบบเสร็จ ณจุดเดียว One Stop Service ค่ะ รวมถึงเป็นศูนย์กลางบริการแบบมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ คุณผู้ชมเพื่อให้บริการอย่างทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะได้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลในพื้นที่ทั่วประเทศแล้วจำนวนกว่า สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า แห่ง ศูนย์ดังกล่าวจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงและก็รวดเร็วผ่านสายด่วนพม.หรือคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ที่ประสานขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเหลือดูแลกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการและก็ผู้ด้อยโอกาสที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคมค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีนะคะ สวัสดีค่ะ